สนามเนนะครับ
ค่ะ
สนามหลักเลยตอนนี้
ก็ อีกหนึ่งเดือนนะคะ จะสอบ เอ่อ ขาอาญาเนาะ
อืม
ยี่สิบสี่ กันยานะคะ แล้วก็จะเว้น สอง สัปดาห์ไปสอบขาแพ่งในวันที่
ครับ
แปด ตุลาคมนะ ตรงนี้ก็คอร์สที่แนะนำเนี่ย จริงๆเนี่ยถ้าเป็น เอ่อ เบสิกนะคะ คือ เอ่อ ยังสามารถที่จะสมัครได้อยู่คือเขา
อืม
เราจะรับรองผลให้นะ ก็คือหลายคนบอกว่า เอ้ย เรียนเบสิก สิบ ข้ออาจจะเรียนไม่ทัน คืออย่างเงี้ยค่ะ ที่แนะนำก็คือถ้าข้อไหนทันเราก็เรียนแบบข้อนั้นอะหวังไปเลย แปด เก้า สิบ เช่นอาจจะทัน สาม ข้อ ห้า ข้อ แล้วก็ข้อที่ไม่ทันก็ไปเรียนติวสรุปเอานะ เรียนเบสิกดียังไงก็คือดีตรงที่เรารับรองผลให้ ถ้าสอบไม่ผ่านสมัยต่อไปคือลงขานั้นฟรีหนึ่งสมัย
อืม
นะคะ อ่า หรือคนที่แบบ เอ้ย ยังไม่ได้แบบเก็บไม่ได้เลยสักขา ตรงนี้มีคอร์สเหมาในสี่ขานะคะ เรียนได้ แปดสิบ แปดสิบ เนี่ยคือสามารถข้ามขาได้อืม
แปดครั้งอ่ะอ่า
เช่นสมมติลงอาญาครั้งเดียวผ่านเลยก็เหลืออีกเจ็ดครั้งนะคะ สามารถไปลงขาอื่นๆอีกสามขาได้นะ แต่ถ้าเกิดแบบ เออ ใครที่เตรียมตัวเองมาตลอดทั้งเทอมเนาะ อ่า อันนี้ก็จะมีคอร์สติวสรุปนะคะ อ่า คอร์สติวสรุปก็จะมี อ่า แถมของคลิปสมัยที่แล้วให้เรียนปูพื้นฐานล่วงหน้า
อันเนี้ยล้ำค่ามาก
อ่า
เพราะว่าตอนเนี้ยกว่าจะสอบเอาเฉพาะขาอาญาเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนนะครับ ขาอาญาเนี่ยคือหนึ่งเดือน
อืม
ก็ได้มีอะไรให้อ่านให้เรียนก่อนล่วงหน้าเนี่ยหนึ่งเดือนนะครับ
อ่าค่ะ อันนี้วันเรียนนี่คือหมายถึงวันที่เราเริ่มลงคลิปนะคะ
อ่ะ อ่ะ วันลงคลิปนะครับ
วันลงคลิปเรียนนะคะ
หาลายมืออาจารย์ตูนดีกว่า
อ่า ตรงนี้
วันลงคลิปนะครับ อันนี้บอกวันแน่นอนเอาไว้เลยนะครับ คอร์สเบสิกตอนนี้ก็ของอาจารย์เป้เนี่ยแต่ละขาเนี่ยเหลือแค่อย่างละข้อเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ขาอาญาเหลือรัฐธรรมนูญนะ ขาแพ่งนะครับ เหลือในส่วนของครอบครัวมรดกแค่นั้นนะครับ กับเวลาอีกหนึ่งเดือนที่เหลือนั้นเหลือเฟือนะครับ
อ่าอันนี้คือวันลงคลิป
นะ ส่วนคอร์สสรุปนะครับ อันนี้คือวันที่จะเริ่มลงคลิปนะครับ ขาอาญาเนี่ยสอบ ยี่สิบสี่ กันยานะครับ เริ่มลงคลิปให้เนี่ยตั้งแต่วันเสาร์ที่เก้าเป็นต้นไป
ค่ะ ก็คือทยอยลงเนาะ เหมือนกับเราสอนกันสองคนใช่ไหม
อืม
ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆ ระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็คือตั้งแต่วันที่เก้าคือเรียนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนถึงวันสอบเลย
แต่ตั้งแต่วันนี้สมัครปุ๊บมีวิดีโอสรุปที่เคยสอนเอาไว้ของสมัยที่สิบห้าให้เรียนก่อนล่วงหน้า
ใช่ ใช่ เพราะว่า
นะได้เป็นฐานไประดับหนึ่ง
สมัย เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย สมมติเราสอนเราก็จะปูหลักกฎหมายด้วยนะ ในติวสรุปก็จะมีหลักกฎหมายบ้าง
มีส่วนที่ปูหลักกฎหมายด้วย ส่วนที่เน้น
ใช่
นะฮะ
เราเน้นสมมติเราเก็งไว้ประมาณ ห้าหก เรื่อง
อืม
อ่ะ แต่ว่าออกไปละ สองสาม เรื่อง สอง ประเด็นมันก็ยังเหลือประเด็นที่แบบว่าผู้บรรยายสนใจอยู่ที่มีโอกาสจะนำมาออกในสมัย
อืม ครับ
เจ็ดสิบหก ได้อีกนะคะ
นะเวลาทบทวนเหลือเฟือนะครับ
อืม
ก็ทยอยลงไปวันละคลิปสองคลิปประมาณนั้นนะครับ กลุ่มแพ่งนะก็เริ่มลงตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบหกกันยาเป็นต้นไปนะครับ สอบตั้งแปดตุลานู่นเนี่ยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นก็ เรียกว่าเหลือเฟือนะครับ ส่วนผลงานนักเรียนก็ เจ็ดสิบแปดสิบ มีเยอะเต็มไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ ที่หนึ่งขาอาญาก็มีแล้ว มีที่หนึ่ง มีแปดสิบกว่านี่เยอะมากนะคะ
อ่า นะทีนี้นะครับหลายคนก็ ถ้าคนที่สมัครเบสิกมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คนที่ซื้อหนังสือจะมาลงคลิปสรุปไหมคือในหนังสือเนี่ยผมให้หลักการสำคัญประเด็นสำคัญ นะฎีกาใหม่ในเวลาที่ทำหนังสือเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าถ้าเราจะอ่านเพื่อสอบเนเนี่ยเราก็จำเป็นต้องฟังผู้บรรยายเนในเทอมนั้นๆว่าเขาเน้นนั่นไหนนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาบอกในคอร์สสรุปนะฉะนั้นถ้าซื้อหนังสือไปแล้วอยากรู้ว่าในหนังสือนั้นน่ะมันเน้นอยู่ตรงจุดไหนอ่ะนะครับมาฟังในในคอร์สสรุปนะครับจะมีบอกนะหรือที่จริงอ่ะหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะช่วงใกล้สอบอ่ะ เจ็ดวันอ่านได้สองรอบจำได้หมดนั่นน่ะคือยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับมันไม่มีแบบมันมันมันเป็นไปไม่ได้อ่ะที่แบบอ่านไปแล้วแบบว่ามันจะไม่มีออกข้อสอบเลยเป็นไปไม่ได้เพราะข้อสอบยังก็ต้องหว่านมา สองสาม ประเด็น นะยังไงมันก็ต้องอ่าอย่างแย่ก็คือหนึ่งในสอง นะส่วนอันที่สองเนี่ยยังไงก็ต้องมีหลักพื้นฐานเข้าไปบ้างเพราะเรื่องสำคัญลงมาให้หมดแล้ว นะโอเคยกเว้นแบบฎีกาคลาสสิกแบบเก่ากึกแบบงัดมาจากไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอีกเรื่องนึงนะมันมันมันมีเยอะแยะพวกนี้เต็มไปหมด
ใช่ ถ้าติวสรุปก็ค่าเรียนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะคะ ต่อหนึ่งขาเนาะ
อืม
อืม ก็สมัครได้เลยทาง ไลน์ แอดนะคะ
อืม
อ่า ตอนนี้ก็เรียนคลิปสมัยที่แล้วล่วงหน้าไปพลางๆเนาะ
อ่า
คลิปสมัยที่แล้วลงให้พร้อมชีทหมดแล้วนะคะ
อ่า
อ่า แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย ใครที่แบบ เออ อยากแบบ เอ่อ ไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม
แบบว่ามีเวลาน้อยบางคน เอ่อ ทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะลงแบบเบสิกเลย คือจะได้เรียนแบบให้มันชัวร์ๆเป็นเนื้อหาแบบบางข้อให้มันแน่นๆ
อืม
อาจจะเตรียม สิบ ข้อเบสิกยังไม่ทันใช่ไหม ระหว่างนี้ระหว่างรอลงคลิปติวสรุปอย่างเงี้ย ก็เรียนเจาะเป็นข้อๆไปก่อนได้นะคะ
อ่า อันนี้สำหรับคนที่แบบลงเบสิกไปแล้วนะแล้วแบบสมมติลงเบสิกไปแล้วคือในเบสิกเนี่ยนะครับเอ่อคลิปต่อข้อเนี่ยเราก็พยายามคุมให้อยู่ประมาณสัก
อืม
สามถึงหก คลิปไม่ให้เกินนี้น่าจะเรียนทันแล้วไม่ได้ทำเยอะแบบแต่ก่อนแล้วนะครับเพราะเรียนก็ complain มาว่าโอเคมันเรียนดีแต่มันไม่ทันอ่ะแล้วก็คุมปริมาณให้ตอนนี้ไม่ไม่ไม่บ่นกันแล้วว่าเอ่อเรียนไม่ทันนะครับ
ใช่
ลงเร็วก็จัดตารางไว้ให้ เอ่อเรียบร้อยแต่ทีนี้บางคนบางคนเรียนเร็วเกิน
ใช่ ใน เอ่อ อาจารย์เป้อัปเดตหน่อยซิว่าตอนนี้ เอ่อ ความคืบหน้าคอร์สเนของเบสิกเนาะ เราสอนถึงไหนแล้ว ก็ถ้าเป็นกลุ่มวิชาอาญาเนาะกลุ่มอาญาเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เริ่มสอนทุกข้อแล้วนะคะ ในส่วนของประมวลกฎหมายอาญาข้อหนึ่งถึงข้อหก อาจารย์ตูจะเป็นคนสอนนะตอนนี้ก็คือ
อืม
เอ่อ ข้อที่จบไปแล้วก็จะมี สอง สาม สี่
อ่า
นะคะ ข้อห้า ข้อหกเนี่ยสอนไปได้ครึ่งหนึ่งนะ ส่วนข้อหนึ่งก็จะสอนในส่วนของ เอ่อ ภาคทั่วไปไปแล้วก็จะเหลือเจ้าพนักงานฉันเหลือนิดเดียวละ
อืม
ของอาจารย์ตูนเหลือประมาณ เอ่อ สิบ คลิปจบ
อืม
อืม สิบ คลิปจบ จบทั้งขาส่วนของอาจารย์เป้ค่ะกฎหมายพิเศษ
เหลือรัฐธรรมนูญอย่างเดียว เหลือรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะครับ
อ่า
ซึ่งตอนนี้อาจารย์เป้เนี่ย พยายามเจาะลงไปตรงในส่วนของพวกคดีพิเศษ นะ แนวข้อสอบตอนนี้รัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะครับว่าแนวข้อสอบมาในทิศทางว่าประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของเรื่องเดิมที่เป็นเรื่องหลัก
อืม
ก็คือการส่งข้อโต้แย้งไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ เรื่องบทบัญญัติแห่งกฎหมายขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ หรือการกระทำมันขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งมันก็มีคดีเกิดขึ้นตลอด นะ เคสของคุณพิธาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ คือโอเคนะครับ กองเชียร์ก็เยอะนะครับ กองเชียร์ก็เยอะ แต่ว่ามันหลายเรื่องเนี่ยที่เขาพยายามจะส่งกันไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่นักกฎหมายเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่ามันมันส่งไม่ได้ อย่างเงี้ยอาจจะดึงมาออกข้อสอบก็ได้ เพิ่งจะเป็นเคสที่เกิดขึ้นนะ อาจจะเห็นว่าคำวินิจฉัยนะครับ ประธานสภา <laughs> ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ เฮ้ย มันเข้าเงื่อนไข ในการส่งหรือเปล่านะครับ นี่คือประเด็นแรก นะ อันนี้ไปดูเตรียมไว้ก่อนเลย นะ กับอีกอันนึงนะครับ ก็คือพวกของคดีพิเศษเนี่ยที่มาตัดสิทธิ์สสต่างๆเนี่ย อันเนี้ยล็อกไว้เลยอีกอันนึง นะ ทั้งนะครับทุกสนามอ่ะ ทั้งเนนะครับ ทั้งอัยการ ทั้งผู้พิพากษา ยังไงข้อสอบก็กระจุกตัวอยู่ตรงเนี้ย โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยคือพวกคดีนะที่เกี่ยวกับการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยคืออะไรคือมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ มีมีมีข้อกำหนดออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระจุกตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ เอาเป็นว่ารัฐธรรมนูญในการอ่านตอนนี้นะครับ ข้อสอบจะยังอยู่ในบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ นะ ไม่ได้ออกย่อยไปตรงพรปแต่ว่าหัวข้อที่ออกอ่ะน่าจะเป็นสองส่วนนี้นะครับ ซึ่ง อ่าเดี๋ยวไปว่ากันในคอร์สนะครับ นะคุณภาวินบอกว่าแมนยูโดนนำ สองหนึ่ง ครับ ก็เนี่ยแหละครับ ที่แรกอ่ะผมว่าจะขอเลื่อนอาจารย์ตูนเนี่ยขอดูบอลแมนยูให้จบก่อน ปรากฏหกนาทีแรกโดน สองศูนย์ ก็เลยไลฟ์เลย <laughs> ดูไปต่อก็ช้ำใจ <laughs> ก็เลยอ่ะถ้างั้นไลฟ์เลยแล้วกันโดน สองศูนย์ ไปแล้วนะฮะอืม โดนใครยิงไม่โดน โดน Notting Nottingham Forest นะครับอืม อ่ะประมาณนี้
ค่ะ ส่วนขาแพ่งค่ะ ขาแพ่งตอนนี้เริ่มสอนไป แปด ข้อแล้วนะคะ ของอาจารย์ตูน อ่า จะรับผิดชอบข้อหนึ่งถึงข้อห้า ตอนนี้ของอาจารย์ตูนจะเหลือแค่วิชาเดียวที่ยังไม่ได้เริ่มก็คือข้อสอง เหลือแค่ข้อเดียว ส่วนของอาจารย์เป้ก็เหมือน อ่า รับผิดชอบข้อหกถึงข้อสิบ ก็สอนไปแล้ว สี่ ข้อเหมือนกันก็ท่านเหลือของอาจารย์ตูนอีกหนึ่งข้อ
ครับ
อาจารย์เป้อีกหนึ่งข้อก็
ของอาจารย์เป้เหลือครอบครัว
จะ จบแล้วเหลือเป็นครอบครัวมรดกอืม
ครอบครัวมรดกนะครับ
อืม ของอาจารย์ตูนเหลือเป็นนิติกรรมสัญญานี่ส่วนนี้นะคะอืม
อืม นะครอบครัวมรดกรวมกันหนึ่งข้ออ่านสองวิชา ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะครับ ถ้าใครกำลังเรียนเนอยู่ทำใจเยอะๆ เพราะมันเรียนสองเท่า แต่ออกข้อสอบเป็นข้อเดียว แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องในครอบครัวเนี่ยที่เอามาออกอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่เรื่อง นะเดี๋ยวไปบอกให้ในคอร์ส <laughs> มันมีไม่กี่เรื่องหรอกมันก็วนกันเรื่องทรัพย์สิน
โอ้ยขอบคุณมากนี่แบบหนังสือเจ็ดวันบรรลุสั่งมาเยอะมาก
นะครับอ่า เรื่อง เรื่องบุตรอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงตรงนั้นแหละนะครับแต่คือ ไม่ใช่ว่าจะดูมรดกอย่างเดียวเราไม่ดูครอบครัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ ข้อสอบเนี่ยจะต้องดูสามส่วนเป็นอย่างน้อยคือครอบครัว ส่วนที่เกี่ยวโยงมายังมรดกแล้วก็พินัยกรรมนี้หน่อยนะครับผู้จัดการมรดกนี้หน่อยนะครับซึ่งในหนังสือก็ทำให้นะในนะครับคอร์สเรียนก็แน่นอนนะครับทำให้อยู่แล้ว นะถ้าเป็นนักเรียน basic เนี่ยตอนนี้ ก็อยากจะเตือนว่าคลิปข้อสอบเก่าอะนะครับที่ทำไว้ให้ตั้งเยอะตั้งแยะน่ะเข้าไปฝึกเขียนเป็นหรือยัง เพราะตอนนี้น่าจะเข้าใจอารมณ์ที่ผมเคย นะบอกเอาไว้ต้นๆนะว่าไอ้เรื่องฝึกเขียนเนี่ยพยายามทำตอนต้นๆเทอมเลยประมาณเดือนสองเดือนแรก นะเพราะตอนนี้พอเราใกล้สอบเนี่ยเราจะลนเห็นไหมเราก็จะแบบอยากจะจำฎีกาและนะตัวอยากจะท่องตัวบทละก็ถ้าเขียนจน pattern ได้วันนี้ก็โฟกัสฎีกาโฟกัสตัวบทได้นะแต่ถ้าตรงกันข้ามนะครับถ้ายังไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับรีบทำใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์ นะไม่เกินสองสัปดาห์คือไม่ใช่ทำทุกวันทำวันเว้นวันก็ได้ไม่เกินสองสัปดาห์เขียนให้ได้ นะครับเขียนให้ได้ไอ้จำฎีกาใกล้สอบมันไม่ยากผมบอกเลยไอ้จำฎีกาเก่งอ่ะไม่ยากหรอก <laughs> ปัญหาไม่อยู่ตรงจำฎีกาเก่ง ปัญหาเนี่ยมีอยู่ว่าไอ้ตัวบทที่มันมีปริมาณเยอะเนี่ย สามารถจำได้ทันไหมกับสองทักษะในการฝึกเขียนน่ะ อ่าถ้าเป็นในคอร์ส basic เนี่ยทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเป็นนักเรียนจะมาลงคอร์สสรุปตอนนี้ก็ต้องมุ่งเอาตัวบทสำคัญ นะซึ่งถ้าสมัครปุ๊บเนี่ยมันมีวิดีโอ หนึ่งทับเจ็ดห้า ให้ซึ่งจะบอกมาตราสำคัญเอาไว้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปนั่งค้นให้เสียเวลาฎีกาสำคัญในนั้นน่ะก็มีให้หมดแล้วด้วย นะยังไงเรื่องที่สำคัญมันก็เป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าอ่าเรื่องที่จะมาเน้นเรื่องไหนที่ต้องตัดออกเรื่องไหนจะเพิ่มเข้าเนี่ยก็จะมี มีเปอร์เซ็นต์สัดส่วนที่มัน นิดหนึ่งก็เดี๋ยวจะบอกให้ในคอร์สนะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ๋อคุณอันนี้บอกว่าจบ ไอ ที นะจีบสาวทนายก็เลยอยากจะเปลี่ยน เป็นนิติศาสตร์โอเคครับก็ได้ครับก็อะไรก็ได้เป็นแรงบันดาลใจในทางบวกนะครับแต่ว่าจีบสาวทนายนี่ ก็ต้องเป็นคนดีหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยระวังนะฮะเขาฟ้องหย่าไม่คิดนะครับ <laughs> อ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะไม่ต้องไปกลัวทนายนะครับถ้าเราทำหน้าที่ของเราใช้ชีวิตเรานะตามปกติใช่ไหมเออนะครับ จีบก็ได้ครับแกจะจีบก็ตัดสินใจเท่านั้นเองว่า ยัง เลิกได้ยังความเจ้าชู้เนี่ยนะยังเลิกไม่ได้ก็บอกเขาตรงๆนะเผื่อเขาจะรับได้ก็ได้ไม่ผูกพันนะฮะแต่ถ้าเกิด ยังเลิกไม่ได้ก็อ่ะก็เคลียร์กันเอานะครับเพราะบางคนก็จริงจังนะก็คุยกันต้นๆเป็นกำลังใจให้นี่นี่ก็ดีนะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจใช่ไหมจีบสาวโอ้จีบสาวนิติศาสตร์เนี่ยดีสุดเนี่ยผมเนี่ยได้ ดีที่สุดแล้วนี่ นะ ไม่เคยมีอะไรหยุดยั้งผมได้นอกจากนี้สาวนิติศาสตร์คนเดียวเลยนะ
โอเคค่ะอ่ะ ตอนนี้คอร์สเดย์นะคะ ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะ พนักงานทีมงานที่รับสมัครเรียนนะคะ อยู่ถึงห้าทุ่มนะ ตอบแชทถึงห้าทุ่มนะคะ
อืม
ก็สมัครก็จะ เอาเข้ากลุ่มเรียนเลยเนาะ แล้วก็เริ่มเรียนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ครับ
จนถึงวันสอบ
ก็แนะนำลงคอร์สมินิไปเลยนะครับตอนนี้นาทีเนี้ยมันได้แค่แบบนี้แหละเข้าไปปุ๊บเจอมาตรารีบท่องรอ ท่องรอแล้วก็ฟังเพลินๆฟังเพลินๆนะครับมันประมาณสักแค่สิบคลิปเองนะประมาณเอ่อข้อหนึ่งอ่ะมันตกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง คลิปฉะนั้นรวมๆแล้วหนึ่งขาเนี่ยประมาณสักสิบห้าคลิปคลิปหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมง เวลาหนึ่งเดือนเนี่ยจำนวนคลิปที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย นะ นักเรียนมีเวลาเรียนอ่ะสามรอบยังทันเลย เออแล้วเวลาอ่านหนังสือเจ็ดวันบรรลุมันจะเร็วกว่าปกติ นะทีนี้ในเรื่องของความละเอียดอ่ะหลายคนก็ถามมาอีกบอกอาจารย์ระหว่างชีตสรุปกับหนังสือเจ็ดวันบรรลุอ่ะอะไรละเอียดกว่ากันนะเทียบให้ดีนะคือถ้าเป็นตัวชีตในคอร์สสรุปเนี่ยมันจะประมาณสักยี่สิบ ถึงสามสิบหน้า
ใช่
นะอ่าเราก็ต้องคัดมาคือเราอาศัยการพูดประกอบด้วยชีตมันก็เลยข้อความมันก็เลยสั้นเพราะเราใช้การพูดประกอบนักเรียนก็ฟังตามความเข้าใจจดเลคเชอร์
ใช่เพราะว่าเหมือนกับ เอ่อ พูดง่ายคอร์สสรุปอะ มันก็จะต้องตัดบางเรื่องออก บางเรื่องที่เราคิดว่า
อืม
เอ้ย มันไม่น่าออก หรือผู้บรรยายไม่ค่อยเน้นในสมัยปัจจุบัน
สำหรับเทอมนี้ อืม
เราก็ต้องตัดออกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เหลือแค่ส่วนที่เราเห็นว่าสำคัญ หรือแบบอาจจะเป็นฎีกาเก่ง หรือฎีกาน่าสนใจอะไรประมาณนี้ อ่า ประเด็นที่ออกไปแล้วก็อาจจะต้องตัดออก แต่ถ้าเกิดว่าหนังสือเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะครอบคลุมเนาะ
อืม ในส่วนของประเด็นสำคัญ
เอ่อในส่วนประเด็นสำคัญ อืม ก็จะครอบคลุม
นะเพราะตอนทำเนี่ยยังฟังบรรยายไม่จบฉะนั้นก็ต้องรวมประเด็นสำคัญไว้ให้ได้มากที่สุดฉะนั้นหนังสือถ้าพูดถึง นะตัวปริมาณนะครับแน่นอน
นี่เดี๋ยวให้ดู
ว่าก็จะมากกว่าในส่วนของสรุปแต่สรุปเนี่ยมันได้เรื่องความเข้มข้นว่าอันนี้คัดมาแล้ว
นี่แต่ละเล่มก็ความหนาประมาณนี้เนาะ
คัดมาแล้ว อ่า
เห็นไหมใกล้เคียงกันทุกเล่มเลยนะคะ
นะฮะ
อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
แต่แน่นอนว่าหนังสือเจ็ดวันบรรลุก็ไม่ได้ละเอียดเท่ากับในส่วนของชีตที่ใช้สอน ในส่วนของคอร์สเบสิกนะครับ